ก็ยังอยู่รั้วสะพานนะครับรั้วสะพานนิตรภาพไทยลาวยังตามอยู่โเหมือการก็จะตามงานทารั้วสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5้ามือการบริการม,มาให้แฟนคลับไปดูได้ชมกันต่อนะครับนี่เลยนะครับที่มองเห็นข้างหน้าก็จะเป็นตัวสะพานนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู เสร็จหรือยังนะครับนี่เลยนะครับข้างบนแต่ก่อนต้องใต้สะพานตรงนี้ถ้ามองไปข้างบนก็จะไม่มีรั้วนะครับมาบัดน,นี้ก็รู้ว่าโอเคเรียบร้อยนะครับตรงข้างบนถนนสองหนึ่งสองนี้นะครับชมนี่เลยรู้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ๋ยวนี้เลยอีกหน่อยพอสะพานเปิดก็ได้ขึ้นไปเดินเดินดูได้ชมกันข้างบนนู้นนะครับท่านผู้ชม กำลังวิ่งอยู่มอซใจหรือไงไม่รู้ข้างบนนะนี่เลยครับถนน2องเบียงการหนองคายอันนี้นครับท่านผู้ชมนึกว่าไออยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกอันหนึ่งก็คือรถปรับอากาศ2ชั้นเนี่ยนะครับว่าวิ่งไปจะชนไหมือห่างเป็นเป็นเมตรเลยนะครับจากตัวรถขึ้นไปหา สะพานนะครับสูงมากๆเลยนึกว่าก็นึกว่าต่ําๆเตี้ยๆต่ตําๆไม่ใช่นะครับสูงมากๆเลยจากรถขึ้นไปนะครับตรงนี้เลยถ้ารถปิกอัพรถธรรมดาโอ้ยังห่างกันเยอะเลยครับรั้วแต่ก่อนก็ไม่มีนะครับตรงนี้ขี่ไปก็ไม่มีรั้วขึ้นมาโชว์ข้างบนมาบัดนี้ต้ถนน212ข้างบนก็มมีรั้วเรียบร้อยนะครับ ถ่ายจะแล้วเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านเราจะทานนิดหน่อยทางขวาผมกำลังโม่เลยนะโม่เนื้อะครับโอเคไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรอีกนะที่จะทำตรงนี้นะหมดแล้วนะครับอาจะทามตรงนี้นะไม่มีอีกแล้วก็ เขาก็เหลือเก็บงานตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็คงจะจบเดยเพื่อจะพามาก็คงจะโอเคหมดแล้วนะข้างบนกำลังทำงานทำรั้วเลยนะทำรั้วทำราวจะพานเนี่ยนะนี่เลยครับท่านผู้ชมรถปะบระกาศวิ่งไปล่าสบายเลย ทีแรกหนึ่งมันไกลกันเรื่อว่ามันจะชนไหมหลังจากนั้นมันต่ำมันเตี้ยและเกินตัวสะพานที่ไหนหน้าทองไปดูใกล้โอ้คนละเรื่องเลยครับทางกับประมาณแม่ไม่อกี้แต่อาคารเกี่ยนชนสะพาน,นนะครับเสร็จหมดแล้วครับตั้งตัวต้นเป็นจอกนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับไม่ดูยาวๆมามาอันนี้เรจะเป็นป้ายถนน อะไรจะเป็นถนนสองหนึ่งสองอะไรนะครับโครงการหนองกายขบวนรถเกิดคงเป็นรถคนงานนะครับจอดอยู่ข้างบนโน้นเลยนั่งจูงโน้นเลยนะครับก็เขาจะโอเคกันเรียบร้อยแล้วนะครับทับ้งยาวทั้งอะไรนั่นแหละนะ กวามกึ่อคืนมัมมน,นะครับไม่มีแดดเลยเละหลายวันแล้วนะครับ ่ายข้างบนจะถ่ายขึ้นไปถ่ายล่าไม้ก็คงต้องรอให้ท่านนายกนู้นะครับมาเปิดอะไรทําพิธีอะไร,ททะไรเปิดอะไรแน่นะนะผมจะได้ขึ้นมาช่วงนูน้นแหละนะครับหลังจากนั้นก็คงถ้าเปิดแล้วก็คงขึ้นไปได้ตลอดลนะครับสูงข้างบนนะเพมาดูาชมความงามพร้อมกับแฟนขับและนะ่จาจะมาดูสะพา,านยิทธภาพตรเราก็น่าจะเปิดประมาณไหนผมมอนกาคิดว่าน่าจะแข่งเรือนะกว่าจะ กว่าอะไรต่อเนี่อนาะจะรับเข้าที่เข้าทางก่าจะโอเคได้นะครับไม่ได้ว่าเสร็จแล้วก็เปิดลยไม่ใช่นะครับต้องรอให้อนุนเข้าที่เข้าทางปูนแห้งหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับอันเดียบร้อยแล้วกว่าเสร็จเลยถึงจะทําการเปิดได้นะครับตากทามนี้ก็ไนนั้แต่ก็อาจจะเปิดก่อนนะครับเปิดมันจะเป็นทางการหน้านะเปิดยังไงมันเป็นทางการจะเปิดให้คนขึ้นไปดูไปชมได้น,นะครับ แต่ไม่ได้อาุถขึ้นไปวิ่งนะถ้าคนไปเดินชมกับทางก็คงไปเดินได้นะครับช่วงที่ยังไม่เป็นทางการนะแสงตะวันครับก็อย่างเงี้ยนะครับ ข้ามเหมือนกันไปเลยตะวันกำลังจะตกดินนะครับสองสว่างอันนี้ไฟก็ติดนพอดีพอดีเลยฟ้าสองถนนนะครับติดแล้วนะก็โอเคกันหมดไฟโอเคได้ไงสภาก็จะแล้วเสร็จแล้วนี่นะครับสภาก็ต้องจบต้นจนจบนะครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ เปิดเมื่อไรเพราะว่า,าการหนุมมืงกนการจะขึ้นไปดูพาท่านผู้ชมมาเที่ยวก็บนหายสะใจเลยนะครับทำไมเสร็จยากานะครับตามผู้ชมที่อื่นด่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรถนนเข้าก็ต้องเสร็จก่อนถนนถนนเข้านะครับถนนช่วง9กกิโลครึ่งก็เสร็จก่อนตัวอาคารพอเสร็จถนนเสร็จก็มาอาคารก็เสร็จ จากั้นก็โอ้เลยมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับเป็นปีกว่าจะสัพานกว่าจะเรียบร้อยโอเคได้นะครับช้าเสร็จเร็วไม่เป็นไรต่ให้ slash, slash, แล้วเสร็จก็แล้วกันะครับพี้างครับาคอยตามไปรเรื่อยๆนะครับดูมือนกันก็จะตามความขค้ืบนหน้าของสะพานมาให้ตัาน ส่วนให้ดูโดยชมกันเป็นระยะะนะครับแต่อนนี้ไปก็คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ